วันนี้จะได้ไปไหมครับ
ไม่ไปครับเดี๋ยวถอดเบาะครับ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวใส่อะไรมาไม่ได้
อ๋อนึกว่าจะใส่เลคาโร่ไปฮะนี่
ถอดเบาะง่ายปลดล็อกหลังตึ๊กๆหมดเลย
จริงไหมเนี่ย
ไปดูเลย
เฮ้ยนี่เราอยู่กันในเขาเรียกอะไรนะโอดิซี่
โอดีซี่
โอดิซี่
ขายนะ
อะไร
ขายนะคันนี้
เอาไว้ใช้เถอะ
ขาย
รถของอะไรเอาไว้ใช้เถอะ
ไม่อยากใช้แล้วอ่ะ
เฮ้ยโหคุณทำอะไรอีกครับเนี่ย
เครื่องเสียงไม่ติดครับ
โอ้โหนี่ให้เพื่อนๆดูข้างในภายในโอดิซี่ เดี๋ยวดูดีกว่าว่าปลดล็อกยังไง ว่ามันจะออกง่ายจริงเปล่า ปึ๊บ เดี๋ยวให้พี่เกตปลด นี่ภายนอกรถก็เป็นอย่างนี้ ก็คืออันที่ เกตไปเอาไปเขาใหญ่นั่นแหละนี่ไปนั่งซื้ออะไรกันสักนิดนึงนะ แบบมาแบบมั่วบ้างงานเขาไปไหนกูไปด้วย <laughs> ช่างของเรา กำลังลุยเครื่องเสียงกันอยู่นะเมื่อกี้โดนแต่แกล้งไปนี่แกแกล้ง เฮ้ยเอาเรื่องจัด อย่างชอบ ดูภายนอกดีกว่าครับ นี่ก็ โอดิซี่นะฮะรถมันจะเป็นเหมือนพวกรถแวนหน่อยเนาะ เขาเรียกว่าแวนแหละแต่ว่าทรงมันจะแบบ ทรงมันเหมือนกึ่งกึ่งรถตู้ประมาณนึง คันนี้ปีอะไรอ่ะพี่เกต
96
96อ่ะโอ้ยก็อยู่ใน90นี่
ได้
ถอดบอกไงอ่ะ เฮ้ย
ไงหัวละ
เฮ้ย
หัวแล้วถอดไวจริง
เชี่ย เฮ้ยอย่างวะ แม่ง เชี่ย โคตรงงแป๊บเดียวบอกไม่หลุดออกมาแล้วแป๊บเดียว
นี่ครับมันเป็นเหมือนรถเข้าแคมป์ได้อะ
อ๋อแบบปลดไวปลดไวแล้วข้างหลังมันปลดไวเหมือนกันไหม
หมดได้หมดเลยข้างหลังมันจะพับเป็นโต๊ะ
อ๋อ ปรับไปโต๊ะอาจ้า ไป
แต่โต๊ะไม่มีแล้ว ข้างหลังพับเป็นโต๊ะไม่ได้แล้วเป็นตู้ลำโพงไปแล้ว
อ๋อทำเป็นตู้ลำโพงไปแล้ว
ใช่
ฟิลเหมือนขับรถตู้เหมือนกันนะพูดตามความจริง
คล้ายๆฮะแต่มันจะขูดนะเขารถข้างหน้ามันโหลดมาก
โอ้โหจังหวะเข้าเกียร์นี่ใช่เลย นึกถึงรถโรงเรียนตอนแบบไปรับผมตอนอนุบาลอะ
โอ้โหโคตรเก่าเลยอะ
เฮ้ยทำไมเขาเข้าเกียร์อย่างเงี้ย แล้วจะแบบนั่งอยู่ แล้วก็เขาเข้าเกียร์
นี่ถ้ามันขายไม่ออกพี่จะใส่ถุงลมแล้ว
เออ
แปดเลยแม่งแปดเลย
สุดจัด เฮ้ยก็ได้อยู่ไม่ได้แย่แต่กินน้ำมันไปหน่อย
จริง ฟืด
อืม อือหืออย่างเถื่อน
ทำเวลาหน่อย
คุณตำรวจครับมีคนขับรถเร็วครับคุณตำรวจ
อ๋อเสียใจครับผมไม่มีบัตรทะเบียนหน้าครับ